สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมค่ำคืนวันนี้ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนำข่าวดีมาบอก สิบหก จังหวัดที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวที่หลังครับพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด พรุ่งนี้ ยี่สิบ กันยายนมีการโอนเงิน ห้าพัน บาทเยียวยา ผู้สมัคร ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ผู้สมัครใหม่และตรวจสอบเสร็จแล้วได้รับสิทธิ์นะครับ สิบหก จังหวัดก็ตามรายชื่อที่โชว์ในหน้าจอนะครับยี่สิบ กันยายนคือวันพรุ่งนี้โอน ห้าพัน วันแรกนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด โอนต่ออีก ก็จะได้รายละ ห้าพัน ได้คนละ หนึ่ง เดือนนะครับ ผู้สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ รายใหม่นะครับ เราจะแนบลิงก์สำหรับตรวจสอบสิทธิ์ว่าใครได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ไว้ที่ คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปนะครับท่านสามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับ ตรวจสอบได้ถึงวันพรุ่งนี้ หากวันพรุ่งนี้ท่านยังไม่ได้รับสิทธิ์อยู่ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสำนักงานประกันสังคมเพื่อขอทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะครับถ้าหากว่าท่านคิดว่าท่านมีคุณสมบัติที่จะได้รับก็คืออยู่ใน สิบหก จังหวัดนี้และสมัครประกันสังคม ในช่วงไม่เกินวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาและจ่ายเงินแล้วนะครับแต่หากยังไม่ได้รับสิทธิ์ก็ขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ ส่วนใครได้รับสิทธิ์ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ยี่สิบ คือวันพรุ่งนี้เริ่มโอนวันแรกและวันต่อไป ยี่สิบเอ็ด กันยายนก็โอนวันที่สองก็จะได้รับจนครบทุกรายรายละ ห้าพัน สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ทีนี้มาดูจังหวัดอื่นๆเขาจะได้เงินแบบนี้เมื่อไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เป็นคิวของ ผู้สมัครใหม่ม สี่สิบ สิบหก จังหวัดล็อกดาวน์ทีหลังนะครับ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันเดียวกัน วันที่สอง ของการโอน รอบนี้นะครับ สิบสาม จังหวัดจะได้เงินรอบสอง ห้าพัน ม สามสิบเก้า นะครับ สิบสาม จังหวัดที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวก่อนหน้านี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สิบสาม จังหวัดก็จะได้เงิน ห้าพัน รอบที่สอง เพราะว่ารอบแรกได้ไปแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ม สามสิบเก้า รับ ห้าพัน รอบสองนะครับ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ม สี่สิบ สำหรับ สิบสาม จังหวัดนะครับได้รับเงินรอบสอง ห้าพัน บาทรอบแรกรับไปแล้วเมื่อเดือนสิงหา ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้รับ ห้าพัน รอบที่สองนะครับ และ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายน ม สามสิบสาม นะครับ ใน สิบสาม จังหวัดที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวก่อนรับคนละ สองพันห้าร้อย รอบสอง รอบแรกได้ไปแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับ ทีนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับสำหรับม สี่สิบ ผู้ซึ่งสมัครใหม่และเพิ่งตรวจสอบสิทธิ์ผ่านรับครั้งเดียว สอง เดือน หนึ่งหมื่น ไปเลยและผู้ที่ตกหล่น ยังไม่ได้รับครั้งก่อนๆเพิ่งมาตรวจสอบสิทธิ์ว่าตัวเองผ่าน ก็ รับครั้งเดียว สอง เดือน หนึ่งหมื่น บาทไปเลยม สี่สิบ ตกหล่นนะครับ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ